สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้าพิมพ์กมล กอสาลี ข้าพเจ้ารู้จักพระเจ้ามา 18 ปี ตั้งแต่ปลายปี 2003 ข้าพเจ้ารู้จักพระเจ้าผ่านทางการประกาศ ที่หน้าห้างบิ๊กซีลาดพร้าว ก็จะมีพี่สองคนมาประกาศข้าพเจ้าเล่าเรื่องราวพระเจ้าพระเยซูให้ข้าพเจ้าฟัง ในเวลานั้นข้าพเจ้าก็ ฟังอย่างตั้งใจแล้วก็ไม่ได้คิดอะไร พอกลับไปก็ คิดว่าอยากลองไปดู อยากเห็น อยากรู้ว่าเขาทำอะไรกันที่นั่น ก็เลย พอใกล้วันอาทิตย์ก็เลยตัดสินใจโทรไปหาพี่เขา ก็คือเบอร์โทรหลังใบปลิว ก็เลยโทรหาพี่เขา นัดเขาว่าวันอาทิตย์นี้จะไปที่โบสถ์ ก็พอไปถึงที่โบสถ์ ก็พบว่าเป็นโรงหนังเก่าลาดพร้าวสะพาน2ก็ คนที่นั่นก็ต้อนรับด้วยความอบอุ่น อัธยาศัยดี ยิ้มแย้มแจ่มใส เป็นกันเอง ข้าพเจ้าก็รู้สึกแบบ โอเค อุ่นใจ ก็พอถึงช่วงนมัสการ ข้าพเจ้าก็ได้หลับตา เพราะพี่เขาแนะนำว่าลองหลับตาแล้วลองฟังเนื้อเพลงดู เพราะว่าตอนนั้นเราก็ร้องเพลงไม่เป็น เพราะว่าเราไปครั้งแรกใช่ไหมคะ แล้ว ก็เลยลองหลับตาดู เพลงนั้นคือเพลงพระองค์ทรงอยู่ในชีวิตฉัน ทำให้ข้าพเจ้าเนี่ยรู้สึกว่าอุ๊ย น้ำตาไหล อยู่ๆก็น้ำตาไหล ข้าพเจ้าก็ไม่เข้าใจว่า ทำไมถึงน้ำตาไหล เพราะว่าข้าพเจ้าก็ยังไม่รู้จักพระเจ้า ไม่รู้จักพระเยซู เลยเป็นการส่วนตัวอะไรเงี้ย ก็ พอกลับมาก็เลยคิดว่า เอ๊ะ การที่เราน้ำตาไหลเนี่ย มันแตกต่าง ความรู้สึกมันแปลกๆ ความรู้สึกมันแตกต่างจากที่แบบการร้องไห้ ร้องไห้เสียใจ ร้องไห้ดีใจ คือความแตกต่างมันรู้สึกแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง มันรู้สึกแปลกๆอะไรเงี้ย พออีกสัปดาห์นึงก็เลยตัดสินใจไป เพราะว่าสัปดาห์แรกเนี่ยข้าพเจ้ายังไม่ได้รับเชื่อนะคะ เพราะว่ากะว่าจะไปดูว่าเขาทำอะไรกันบ้างอะไรเงี้ย ก็เลยพอกลับมาคิดเนี่ย สัปดาห์ที่2ข้าพเจ้าก็เลยตัดสินใจไปโบสถ์อีกรอบหนึ่ง คือตั้งใจเลยว่า จะ ลงไปหน้าเวที ไปรับเชื่อ ก็ได้รับเชื่อในสัปดาห์ที่2ก่อนที่ข้าพเจ้ามารู้จักพระเจ้าเนี่ย ข้าพเจ้าก็เป็นคนที่ เรียนไม่ค่อยเก่งไม่ค่อยตั้งใจไม่มีเป้าหมายอะไรในชีวิตเลยก็คือใช้ชีวิตไปวันๆตอนกลางวันก็ไปเรียน ตอนเย็นก็ไปเที่ยวกับเพื่อน นิสัยส่วนตัวก็จะเป็นคนขี้วีนเป็นคนขี้โมโหง่าย โกรธง่าย ขี้น้อยใจ ซึ่งเราเป็นลูกคนเดียว เราก็จะแบบ เอาแต่ใจตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาอยู่กับเพื่อนฝูงก็จะเอาแต่ใจตัวเองพอมารู้จักพระเจ้าแล้วมีความรู้สึกว่านิสัยความขี้วีนของเราเนี่ย มันทำให้เราแบบว่าเราสามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ มีความแบบใจเย็นลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ความเอาแต่ใจตัวเองก็ลดน้อยลง พอข้าพเจ้าได้รู้จักพระเจ้าใน ช่วงหนึ่ง ก็คือมีพี่ๆที่คริสตจักรมาเยี่ยมที่หอตอนนั้นข้าพเจ้าเรียนรามคำแหงเนาะอยู่หอพัก ก็มี พี่เขามาใช้เวลาด้วยมาเยี่ยมอะไรเงี้ยมาพูดคุยเขาก็คงเห็นสภาพที่เราอยู่แล้วแบบรู้สึกว่าแบบไม่ได้ละอะไรเงี้ยก็เลยชวนเราให้ย้ายเข้าไปอยู่บ้านเซ็นเตอร์ข้าพเจ้าถูกฝึกชีวิต อยู่ที่นั่นอยู่ที่บ้านเซ็นเตอร์อยู่กับพี่ๆที่เราก็ไม่ได้สนิทแล้วก็ไม่ค่อยได้รู้จักอะไรเงี้ยแต่คือเขาเป็นคริสเตียน ก็ ย้ายไปอยู่กับเขา ถูกฝึกชีวิต เยอะแยะมากมายการควบคุมอารมณ์การ control ตัวเองอะไรเงี้ยก็ ชีวิตก็มีระเบียบมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ ทำให้ข้าพเจ้ามีชีวิตที่เปลี่ยนไปอะไรเงี้ยก็เข้าโปรแกรมเข้า โปรแกรมของคริสตจักรทุกโปรแกรมร่วมรับใช้ก็เติบโตผ่านการรับใช้ก็คือเริ่มแรกก็จะเป็นการยืนต้อนรับก่อน ยืนต้อนรับ แล้วก็ข้าพเจ้าได้รับผิดชอบให้เช่าเทปเทศนาณตอนนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็ ไปทำความสะอาดคริสตจักร อันนี้คือความรับผิดชอบก็คือเข้าทุกโปรแกรมก็ข้าพเจ้าก็ได้ผ่านการเติบโตในการรับใช้อะไรเงี้ยก็คือก็ออกไปประกาศเป็นพี่เลี้ยงเป็นหัวหน้าแคร์ในเวลานั้นณปัจจุบันนี้ข้าพเจ้าก็รับใช้พระเจ้าเป็นหัวหน้าแคร์เหมือนกันแล้วก็ ฉาย PowerPoint ในรอบนมัสการ นะคะก็ข้าพเจ้าก็อยากจะ ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงมีพระคุณในชีวิตของข้าพเจ้า ข้าพเจ้ามีครอบครัวที่น่ารักข้าพเจ้า พาคุณพ่อคุณแม่มารู้จักพระเจ้ามาเชื่อพระเจ้าแล้วก็พระเจ้าก็ยังน่ารักประทาน คู่น้ำพระทัยที่น่ารักนะคะในคริสตจักร ข้าพเจ้าก็อยากจะขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าอวยพระพรในเรื่องของการเรียนการงานแล้วก็ครอบครัว พระเจ้าอวยพรใน ทุกๆด้านจริงๆข้าพเจ้าก็อยากจะขอบคุณพระเจ้า